สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ AnnMade ค่ะ วันนี้เรามาทำขนมอร่อยๆกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ขนมปังหมดบ้านค่ะ วันนี้เรามาอบขนมปังกันดีกว่านะคะ เป็นสูตรจาก cookbook ของ Mommy Oven นะคะ เป็นของคนเกาหลีนั่นเองนะคะ วันนี้เราลองมาทำตามสูตรของเขากันดูนะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ ก็คือเตรียมแป้งขนมปังมาอยู่ในชามผสมแล้วนะคะ แล้วก็แอนจะนำเอาเกลือนะคะ ลงไปผสมก่อนเลยนะคะ แอนจะนำเอาเกลือมาผสมกับแป้งเอาไว้ก่อนแบบนี้นะคะ เพื่อที่ ป้องกันไม่ให้เกลือนะคะ สัมผัสโดยตรงกับยีสต์นั่นเองนะคะ โอเค ได้แบบนี้แล้วก็เตรียมส่วนผสมต่อไปกันเลยค่ะ เช่นเคยนะคะ วันนี้เอ็นก็จะมีนะคะผู้ช่วยของเรานั่นก็คือเครื่องนวดอังคัสรัมนั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีเครื่องนวดแป้งขนมปังอย่างอื่นนะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนได้เลยนะคะ แต่สำหรับเครื่องนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเราจะต้องใส่ของเหลวลงไปก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นเอ็นก็จะเทนมลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีไข่ไก่นะคะ วันนี้ใช้ สองฟองด้วยกัน เสร็จแล้วแอนจะเริ่มเปิดเครื่องเบาๆนะคะ ให้เขาได้ผสมให้เข้ากันนะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป เพิ่มสปีดไปที่ประมาณ สิบห้านาฬิกานะคะ ให้ส่วนผสมเขาเข้ากัน โรยยีสต์ลงไปค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเทส่วนผสมแป้งนะคะ กับเกลือที่เราผสมรวมกันเอาไว้นะคะ ลงไปในโถผสมเลย ผสมให้เข้ากันนะคะ ให้แป้งเขารวบเป็นก้อนนะคะ สำหรับนวดแป้งกับส่วนผสมของเหลวนะคะ แอนจะใช้เวลานวดประมาณ ห้า นาทีนะ ตอนนี้นะคะเราก็นวดมาเป็นเวลาประมาณ ห้า นาทีแล้วนะคะ เนื้อขนมปังเนี่ยเขาก็จะมีความยืดหยุ่นประมาณนึงแล้วนะคะ ก็จะรวบเป็นก้อนกลมๆได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แอนจะทยอยใส่เนยลงไปนวดผสมเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากที่เราใส่เนยลงไปแล้วนะคะ แอนจะใช้เวลานวดต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ โอเค นวดครบเวลาแล้วนะคะ ยี่สิบ นาทีหลังจากที่เราใส่เนยลงไปนะ ตอนนี้เอ็นก็จะถอดอุปกรณ์ออกมาเลยนะคะ เตรียมรวบแป้งเพื่อที่จะพักแป้งรอบแรกค่ะ ตอนนี้นะคะเอ็นก็จะรวบแป้งทั้งหมดให้เป็นก้อนกลมนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูฟิล์มก่อนนะคุณผู้ชม นี่ ฟิล์มเขาแบบจะบางมากนะคะ แล้วก็แข็งแรงไม่ขาดง่ายนะคะ นี่นะรวบจนเป็นก้อนกลมแล้วแบบนี้ก็ พักไว้ในโถนี่เลยนะคะ นี่นะคะ ปิดฝาใช้เวลาประมาณ หกสิบ นาทีค่ะ เอาล่ะครบเวลาแล้วนะคะ เรามาดูน้องแป้งกันดีกว่านะคะ น้องแป้งโดขนมปัง ตอนนี้ก็ เรียกว่าขึ้นฟูขึ้นมาเป็นสองเท่าแล้วนะ นี่นะคุณผู้ชม จิ้มลงไปแล้ว ก็ใช้ได้เลยนะแบบนี้นะ เราก็จะนำออกมาตัดแบ่งนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะนำเข้าออกมาชั่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะตัดแบ่งเป็นหกก้อนเท่าๆกันนะคะ เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกต่อหนึ่งก้อนนะ ตัดแบ่งแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการ คลึงกลมนะคะ คลึงกลมหลวมๆเอาไว้แบบนี้นะ จริงๆควรจะเริ่มตั้งแต่ก้อนแรกนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาขึ้นรูป เจ้าก้อนกันเลยนะคะ ด้วยการ รีดออกนะคะ แอนไม่ได้ไล่ลมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขั้นตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องมา รีดไล่อยู่ดีนะคะ เราก็จะจับแป้งให้เป็นก้อนกลมหลวมๆมาไว้ก่อนนะ พับค่ะ พับเป็นสามทบ ตรงขอบๆเขาจะมีฟองอากาศอยู่นะคะ ก็รีดออกให้หมดนะคะ พับเป็นสามทบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็พักเอาไว้ก่อน ก็ทำเรียงลำดับไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำแป้งออกมานะคะ ก้อนแรกที่เรารีดไว้เมื่อกี้นี้นะคะ รีดให้ยาวออกค่ะ แล้วรีดปลายข้างหนึ่งให้บางนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บตะเข็บได้ง่ายนะคะ เสร็จแล้ว ทำการม้วนให้แน่นค่ะ โอเค นี่นะคะ นี่นะคะ ก็สามารถที่จะนำลงพิมพ์ได้เลยนะคุณผู้ชม นี่นะคะ ก้อนต่อไปก็ทำเหมือนกันค่ะ ทำจนครบทุกก้อนนะคะ พอใส่ลงไปในพิมพ์ครบทั้งสามก้อนแล้วแบบนี้นะคะ ใช้กำปั้นกดๆนะคะ กดๆลงไปนะคะ น้องจะได้ขึ้นฟูเท่าๆกันนะคุณผู้ชม จะได้ไม่มีก้อนไหนเบียดก้อนไหนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักให้เขาขึ้นฟูมาจนถึงขอบตรงนี้นะ ประมาณหนึ่งเซนติเมตรก่อนจะถึงปากขอบนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาแล้วก็จะนำเข้าอบนะคะ ตอนนี้ก็พักแป้งให้ขึ้นค่ะ ที่เหลือนี่ก็ทำเหมือนกันกับเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ เอาล่ะตอนนี้นะคะเราก็พักขนมปังจนขึ้นเป็นสองเท่าแล้วนะคะ น้องก็พร้อมที่จะนำเข้าอบแล้วนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่อุณหภูมิของแต่ละบ้านเลยนะ พอดีว่าแอนพักขนมปังในห้องแอร์นะ แอนก็เลยใช้เวลาพักไปนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวนะคะ แอนจะนำเข้าอบแบบปิดฝาค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเตาอบกันเลยค่ะออกจากเตามาแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการเคาะเคาะนะ แล้วก็เปิดฝาพาน้องออกมาเลยนะคะ ว้าว ขอบคมชัดมากนะคุณผู้ชม ว้าว โอเค เดี๋ยวเรารอพักน้องนะคะ ให้เย็นสนิทนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราค่อยมาตัดดูเนื้อของขนมปังกันค่ะ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาตัดดูเนื้อของขนมปังกันเลยนะคะ นี่เนื้อของขนมปังนะคะดีมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคลิปนี้จาก AnnMade นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก AnnMade นะคะ วันนี้แอนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ